ภายในงานพระมหาประสิทธิ์ ทิติชโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และนำสาธุชนปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีสาธุชนมาร่วมงานบุญทั้งที่วัด และร่วมพิธีกรรมออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom จำนวน 71 ท่าน หลังจากนั้นผู้มีบุญทุกท่านได้อาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่พระมหาอภิชาติ วชิรชโย และคณะสงฆ์จะได้เจริญชยมงคลคาถา ทั้งยังได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่ท่านคณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายพระจิรยุทธ เตชุตตโม ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย ทั้งยังได้บรรยายธรรมเพื่อเป็นธรรมะในการดำเนินชีวิตต่อไป ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ